คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
พี่เลวันนี้เที่ยงคืนไม่รีใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ปกติเที่ยงคืนไม่รีอยู่แล้ว
อันนี้เขาเปิดกันยังครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วน้องเปิดแล้ว
เอ้ยเที่ยงคืนรี
ใครแทงใครอะครับ
ไม่รีหกโมงเช้า
ครับ
ครับ
ป่าครับไม่มีอะไรครับผมมาฟังเฉย
แบบนี้ให้เราฟรีบ้างนะ
จะหายจะความหมด
ใครที่มา
คิดว่ามีแล้ว
คิดว่ามี story เอ้า
มีครับมีแต่ไม่ใช่คู่ผมครับ
ขอเป็นคู่อื่นเหรอนี่ไงคู่ผมมาแล้วเนี่ย
มาเนี่ยแต่สภาเลย
ไม่คิดจะถอด
เขาประชุมแก๊ง
แล้ว
พี่
สวัสดีครับ
ไปเลย
พี่เสือแม่งไปแล้ว
พี่เสือพี่เสือไปไหนแล้วออกก็เหรอ
ให้ไปละ
เรียกมันรีไหมเนี่ยเที่ยงคืนเนี่ย
ให้มองให้มองร้องให้ไหมบอก
ผมขอเตือนตรงนี้พอ
ไปกลางวอลล์ happy birthday เหมือนเขา
ที่สภาได้คุยได้ไหมครับ
อย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟังก่อนมีฮืมอีก Triple X ลากใครมาก็ไม่รู้ อีกสามโน เช็คแก๊ง
เต็มบบเต็มบบ
อ๋อพอดี
มันขี้เผือกจริงนะ
ฮืมฮืมพร้อมกันสองคู่
ไม่พี่ถนนอันนี้พี่หมายถึงพี่หมองหรือลุงโฟก
ที่เขาอุ้มมาไอเรือย้อนเนี่ย
สวยพี่เลส
ฮัลโหลครับลุง
อุ้มมาไอเรือย้อนเนี่ย
ไม่ใช่ละ
พี่พี่พี่เดียวไปยังพี่เดียวพี่
ฮัลโหลครับลุง
ครับ
เดียว
ลุงวันนี้นะครับลุง
ไอทีมึงไม่ขอ
ครับผม
อะไร
ลุงมาเล่นที่นี่เหรอครับนี้
ไม่เข้าอย่า
ใช่ครับเนี่ย
นิ่งๆนิ่ง
อ๋อ ไม่บอกครับบอกลุงรู้เลยอ่ะ
ฉลาดด้วยนะมาเข้าทางกูด้วย
บอกไปลุงรู้ปั๊บเลยนะนี่
อันนี้แล้วปอกแขนอะไรเนี่ยปอกแขนแอดมินหรือปอกแขนสภา
ปอกแขนแอดมิน
อ่ะแล้วเป็นแอดมินด้วย
ใช่ เราเคยเจอกันด้วย อ๋อไม่ใช่ยังไม่เคยเจอ
สองทีที
บอกชื่อไหมให้บอกชื่อไหม
ต้องบอกสิครับถ้าถ้าอย่างนี้ผมผมผมไม่ชัวร์
ใครตีพี่อา
แป้งแคร์
แป้งแคร์
ตีปากตีปาก
โออา
แป้งแคร์ที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
แป้งแคร์ที่ไหน
มันสีแดงครับ สีแดง
แต่อันนี้ผมว่าจริงนะแบบคนไม่อมของแก๊งแม่งตีติดยากเลย
พี่โฟก
ถูกครับถูกถูกถูก
คือเราคือเราจะลืมกัน
มันมันมันเหมือน
ไม่ได้นะอันนี้
ดูดิของ
เดี๋ยวนะ
คนแรกไง
แป้งแคร์แป้งแคร์ไหนครับ
แบบนี้ไปจุก
โอรสเหรอ
ใช่
โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เจอกันนานเป็นรุ่นโตแล้วเหรอ
ถูก
เชียร์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับโอ้ถ้าเป็นรุ่นโตนี่ฝากด้วยนะครับ
ไม่ใช่คือเมื่อวานคือ
รักเก่ากับเฮียแล้วเขาเป็น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เขาเป็นคนรู้จักที่อยู่
คนรู้
ก่อนเขาเป็นรุ่นโตแล้ว
คนรู้จักครับ
คนคุยเก่าหรอ
ไม่ใช่ครับคนรู้จักเฉยๆ
แบนได้นะครับ
ครับ
อันนี้แบนได้ถ้าแบบหมิ่นประมาทนายกเนี้ยก็แบนสักเจ็ดวัน
อันนี้คือแบน
เกินไปได้
รอเลย
เขาก็ถามเฉยๆได้ไหม
มีแล้วนี่ดีวาย
เราไม่รู้ว่าลุง
เออก็ไม่รู้
เป็นไงบ้างครับนี่
สบายดีสบายดีเอ้าเรามาเป็นนายกที่นี่เลยเหรอ
ใช่หนูขี้เกียจเล่น
มันมีนายกนายกประจำแก๊งไหม
ลุงจะเอาลุงจะเอาเป็นประจำเจ๊งเหรอ
ไม่มีเออ
เอาถามดู
ไม่แต่หนูแต่แต่หนูเจอรุ่นโตอีกอีกโตหนึ่งอยู่สีขาวอ่ะ สีขาวอ่ะ
นะ
ถูก
ตาท็อปอะนะ
งั้นหกสิบอย่าง
ถูก
อ๋ออันนั้นอันนั้น
เออ ก็เขาบอกแต่แหละเขาบอกเขาบอกแค่หนูมาเนี่ยแหละ
ดูทีเห็นดิที
เขาบอกว่าที่นี่เขารับอยู่หนูก็เลย
เอองั้นหกสิบยา
มาสมัครเลย
อ๋อมาสมัครเป็นนายก
ไม่ได้จะ
เอ้ยสมัครอ๋อก็สมัคร
ไม่พักพี่พักทำไมอ่ะ
อันนี้จัดการจัดจัดการเรื่องกาชา stream ได้ไหม
ตอนไหนนะ
ไม่ใช่หนูต้องเป็นคนอื่น
อะไรนะป้า
เอ้ยหนูจัดการอยู่ ตอนเนี้ยหนูทำอยู่
เดี๋ยวส่งเลยสองวัน
เอาดี
เออเมื่อวานก็ไม่ได้ส่ง วันนี้ก็ไม่ได้ส่ง
เออเอาเถอะเอาเถอะแบบว่าไม่ยอมส่งไงอย่างนี้ล่ะ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวส่งเลยเดี๋ยวส่งเลย
ก็ได้นะ
เฮ้ยเมื่อวานซืนส่งไปยังวะเช็คแป๊บนึงนะ
หนูไม่เห็นลุงส่งเลย
อะไรนะ
เมื่อวานซืนอะนะ
ใช่หนูไม่เห็นลุงส่งเลย
เป็นงั้นนะ
หัวเท่าไหน
ไม่เดี๋ยวกำลังจะส่งกำลังจะส่ง
ไปหกสิบผมไม่มีไฟฉาย
ไอ้ธันวามานี่
หกสิบเอ็มงั้นเอ็มงั้นเจ็ดสอง
เมื่อวานหนูทักลุงแล้ว
โอเคโอเค
แต่ลุงคุยตอรี่ไง
ทักตอนไหน
เมื่อวานหนูใช้หัวชมพูเมื่อวานอ่ะใส่ชุดนักศึกษา
อ๋อถ้างั้นจำไม่ได้หรอก
สาองศา
เพราะลุงเจอหลายคนเนี่ย
อยู่
ถูกลุงก็เจอหลายคนจัดนี้
ไม่ใช่
สาวเยอะเกิน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ไม่รู้ไง เพราะว่าเป็นคนความจำไม่ดี
เมื่อวานหนูถามว่า
มึงยิ้มอะไร
ครับนี่ เออ
ยิ้มอะไรเนี่ย
ถูกยิ้มอะไรก่อน
เออยิ้มอะไรเนี่ย
ไม่กูยังไม่ได้ยิ้มกูบอกความจำไม่ดี
ชื่อทีหรือเปล่า
ตีตะกดกูกดมุมมุมมองเงี้ยแล้วสายตาลุงอะปิ้งเงี้ยมอง
เออ
ปิ้งอ่ะ
แล้วลุงหันขวาอีกแล้วเนี่ยลุงหันไปกดอะไรไม่รู้เนี่ย
ใครงัดเนี่ย
เชี่ยบอกกูแจ้งนายกแบนไอ้สัสเฮียนี่
ไม่ลุงหันขวาเนี่ยเนี่ยลุงหันขวา
หันขวาเนี่ย
ลุงหันอยู่เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยคนนี้เขามีอาการมอง
อีเหี้ยเหี้ยนี่ตัวเหี้ยอะไรเหี้ยบอกหนึ่งเก้าเจ็ดห้าชั่วโมง
โอ้ยเฮียโดนโดนหลอยอ่ะเบื่อ
มันต้องกดค้าง
ดีเคทมีใครพร้อมคุยไหมคะ
ส่งละส่งละเออดีดีดีรู้จักกันเจอกันบ่อยๆไม่
เอ้ยอะ
เขาก็อยู่เรียวเซนเหรอลุง
ไม่ใช่เขาอยู่โอโรส
มาเร็วล่างนี้
อยู่มันติ
อันนี้ก็อยู่เหมือนกันเนี่ยลุงมันให้หนูเข้าไปส่งเงินแก๊งมัน
ไอ้ไอ้พอพอถามเลย
ปวดหัวเลย
เขาบอกว่าแต่ก่อนดูผมคุมเรือเซนเงี้ยเขาบอกว่าเรือเซนนี่เอาโอรสยับเลยเหรอครับ
อะไรครับอ๋ออันนี้เขาให้ใส่ใส่ใส่สีสูทได้เลยครับ ตอนนั้นที่นู่นนะ
เวลล่างครับเนี่ย
ใช่ครับเขาให้แบบว่าเป็นคู่ซีเลยอ่ะ
ผมฟังนะสมัยนั้นคุณลุงอ่ะคุณลุงคุณลุง
เออคุณลุงคนเนี้ย
คุณลุง
คนนี้เขา
โหดไหมครับ
ผมเห็นเขามามาโม้
โหดไหมหรอก็
อะไรเนี่ยมาโม้ว่าเขาคุมอะไรมาวัติ
ใช่ครับเขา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 เป็นคนคุมที่นู่นครับเขา
เท่
ตึงอยู่ครับ
ว้าว
เฮ้ย
ไม่ไม่ต้องไปฟังมันสองตัวได้หรอกมันไปเรื่อย
เขาแบบ
มันหาเรื่องแล้วก็มาพูดไปเรื่อยน่ะ
ไม่แล้วพี่ไม่ได้กลับไปเล่นที่นู่นแล้วเหรอ
โอเวอร์สามนาทีนะ
หรือมันเป็นเซตใหม่เหรอที่นู่นอ่ะ
เซตใหม่เซตใหม่แต่รู้จัก
โอ้โห เอาสุด
ครับกำลังไปครับ
ไม่ตอนนี้อยู่ KyoSuay ไง
เอาดี
มาเล่นใช่ใช่
ไม่แต่ก็อยู่นี่นานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่
นานแล้วเป็นปีแล้วจะสองปีแล้ว
เหมือนมีคนส่งก็
มาแหละโฟกลิสอะ
แล้วแล้วโฟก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 ลีนี่แต่ก่อนนี่มีมีนี่หลับเนี่ยเขา
ไอทีงั้นเจ็ด
เขาคนรุ่นก่อนเนี่ยเขาบอกว่าโฟกนี่เป็นตัวอุ้มมันเตี๋ยอะไรเนี่ยจริงไหม
เอาเขาเขาโหดอยู่แล้วครับคนเนี้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยนะสองตัวมึงกันนะเดี๋ยวกูจะแจ้งแบนพวกมึงไอ้เหี้ยปัญหาทำงานเถอะทำงานไม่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 ต้อง
มันก็ถามจะเนี่ยโอ้โหนานๆจะเจอแบบรุ่นเก่าพี่ท็อปอะไรเงี้ยมันไม่มีคนคุยด้วย
ผมมาดูร้าน
คือแกมาชอบมาคุยกับผมฟ้ามาแกเนี่ยอย่างนู้นอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ไง
อืมที่ใหม่อะ
ไอพี่ชื่ออะไรเนี่ยพี่หัวม่วงเนี่ย
ชื่อหมอครับชื่อหมอ
แหมเห็นหัวเขียวๆไม่ได้อยากคุยตลอดเลยนะนะมองลี
เหมือน เคยเจอ
เลยนะครับคุณลุงไม่เหมือนคุณลุงหล่ะเก่งนู่นเก่งนี่แล้วมีไหมแกมีแบบจีบทรงจีบสาวไหมที่นู่น
ไม่มีแกแบบอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่เขาเขาเขามาโม้ผมผมบอกบอกผมว่าแกงเขาอ่ะคือพี่ลีนเขาไม่ให้จีบสาวเลยไม่อยากให้มีสาวอ่ะมา
ใช่อยู่อยู่อยู่นู่นเขาอยู่ต้องอยู่คนเดียวครับ
แล้วเขาชอบยืนแบบยืนหน้าแลนยืนเรียงแถวไหมมีไหมมีบ้างไหม
แบบที่ใส่สูทแล้วเปิดรถก็เปิดฝารถอ่ะ
เออแฝง
หรือไม่ก็แบบ
เขาไม่ค่อยถืออะไรนะหมดเขาทำแต่
อ๋อ น่าจะไม่มีครับน่าจะหายหมดตัว
งานแก๊ง
ไอ้ควายไอ้เหี้ยพอเถอะอย่าอย่าเลยอย่าเลย
ห้า
แม่งแคร์อย่าเลย
ห้าชั่วโมงสองวันสองร้อยลูก
แต่เห็นเห็นที่เขาเล่าโฟกลิสที่เขาร้องไห้เนี่ยจริงไหมครับผมอยากรู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยนะ
เอาก็เขาไม่ยอมเข้ามาเล่นกันเนาะเขาอยู่คนเดียวอ่ะทำอะไรได้
มึงนี่นะ
อืม
ไม่แจแจกกาชาแล้วก็ทำหน้าที่ต่อดีกว่า ฟังมันสองคนน่ะไม่ได้เรื่องหรอก
คือก็ลองคุยก็คุยแบบคน
คุยไปเรื่อยอะ
คืออะไรมาส่งเลขไอดีมาแล้วไม่ส่งรูปคืออะไรวะเนี่ยแล้วแล้วพี่เป็นไงบ้างพี่
สบายดีสบายดี ช่วงนี้ก็งานหนักหน่อย
เอาดีเมื่อวานเล่น story นี่เห็นอยู่
เฮ้ยขออนุญาตแป๊บหนึ่งแป้งแคร์พี่ไปฟังงานแป๊บหนึ่ง
โอเค
ขอออกให้หน่อยครับพอดีคุย story ส่วนตัวครับผมออกให้หน่อยครับ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ